การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็ มาเยี่ยมควาญเต้ยครับผม หมูแบงครับ FC ดูครับทั้ง
สวัสดีครับ
อ๋อครับ วันนี้ก็จะมาเยี่ยมควาญเต้ยสักหน่อยครับได้ข่าวว่า ไปวัดถนนลาดยางมาครับเป็นยังไงบ้างเนาะ วัดถนนมาดูสายทางไม่เสมอครับผม ครับทางเขายาวหรือสั้นเป็นยังไงเนาะเป็นหลุมเป็นบ่อหรือไงควาญเต้ยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ เป็นนี่แหละครับผมก็เจ็บถลอกแน่นิดหน่อยครับ
ไปยังไงมายังไงครับผม
พอแต่ โอ้ยมากขี่รถมาแต่บ้านนี่เขาเฮ็ดทางใหม่นะครับผม
โอ้ไปมาเก็บขี้สร้างนี่ไปไหน
บ่ก็มาแต่บ้านมันนอนอยู่บ้านนะครับ
โอ้โรงพยาบาลลูกไม้ยำเศร้าดิ
ครับมายามเช้า
มาเดี๋ยวมาทำความสะอาดหมูยูซ่า
กับมาหาสร้างนะครับมาหา
โอ้วันนี้ล่มยุ่มไหนบ้านไหนครับ
ลงอยู่บ้านพับครับของเขาเฮ็ดทางใหม่
อ๋อ
จุดบ้านพับขึ้นมาหาสี่แยกท่าเรือแล้วนะ
อืม ทาง ทางไม่ค่อยเสมอใช่ไหมคะ
ครับทางเป็นทางระดับเพิ่นลาดแล้ว
ทางก็
ลาดยาง
มันมีพื้นเก่ากับพื้นใหม่จังซี่นะ
ไหม
อ๋อค่ะ
บัดผมบัดมาบัดมาปีนของเขานะครับ
อ๋อ
มันก็ ล้มเลยนะครับ
ลมเลย
ครับ
แล้วพอได้ภาพหาหมอครับ
ก็ขี่รถมาก็บ่เจ้าของบ่เจ็บอิหยังนะครับ
อ๋อ
โอ้
ว่าแต่เจ้าของถลอกซื่อๆก็ขี่มาฮอดพี่แล้วครับมา
ยัง
นอนบ้าน
ครับมาฮอดบ้านก็เทียนว่าอู้หัวมันแตกแฮงมันเข้าลึกนะครับครับเทียนเลย
เช่นพาไป
อืม
พาไป
ดูค่ะ
โรงพยาบาลสตึกนะครับ
ครับ
ควาญเต้ยนะคะรถล้มยัง
ไปนอนตึก
ครับไป
ไม่รู้ค่ะว่า
ไปได้
ที่
เอ็กซเรย์ยังบ่
<chuckles> ตัวเองมีแผลนะคะ
เอกซเรย์บ่ได้เอกหรอกครับเพราะว่าผมบ่ได้เอกว่าเพิ่นว่าถ้าโดน
อ๋อจากแล้วยานมันกบเทือนสมองยังเนาะ
อ๋อ
ถ้าโดนผมก็เลยว่าบ่ได้เอกนะครับผมก็เลยเพิ่นให้ผมเขียน
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ปฏิเสธว่าบ่เอกซเรย์
แต่ความสังเกตของเจ้าของ
ครับ ผมก็ว่าเพิ่นว่า 5 โมง
อืม
5 โมงเช้านะครับ
อืม
อืม
มันมีผู้ป่วยอยู่เพิ่นก็เลยให้ผมท่าผมก็เลยว่าบ่ท่าผมก็เลยมาก่อนนะครับ
อ๋อ
ว่าเจ้าของก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของบ่เป็นหยังแรงนะครับ
อืม
จ้ะ
ในไป
ความรู้สึกเจ้าของ
ความรู้สึกของผมนะครับผมก็คิดว่าเพราะผมบ่ได้ขี่แรงอิหยังนะครับผมก็บ่ได้
อ๋อ
อืมก็
กินเหล้าบ่ได้เมาอิหยังจั่งซี้นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ก็ขี่
ก็ประมาณ6 โมงเลย6 โมงเช้า
ปกตินะคะแต่ว่าถนนไม่เสมอค่ะ
ครับมันลื่นบางทีอาจจะลื่นมันว่าเขาทำทุนทำไมเนาะ
ครับ เขาเฮ็ดถนนใหม่แล้ว
เป็นหลุมเป็นบ่อ
มันกว้างมาเนาะนะเนาะมันมาแคบหม้องเขาเซาเฮ็ดแล้วนะหม้องถนนใหม่
อ๋อ โอ้แค่ประมาณพับนะ
เออหม้องสุดๆเลยแม่น่ะมันเป็นทาง
อ๋อ
อืม
หม้องเขาลาดกับหม้องเขาบ่ทันลาดไหมครับน้าเออ
ตั้งดับมันตั้งดับ มันตั้งดับอันนี้เป็นหลุมมันยังลอยรถเก่าเขาเรียนเขายังเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ
ครับ แม่นครับบัดรถมอไซค์ก็ไปปีนมันก็เสียหลักเลยนะครับ
เพราะว่าเขาใช้ ยางมาตอยแล้วก็มันรถแรงมันติดล้อติดยางไปเป็นหลุมเป็นทันแน่นอนทิศ
ครับ ครับ ก็เลยอันนี้ครับล้มลง
อืม
หัวมันไปฟาดใส่อันนั้นซะครับ
ใช้หัดยาง
ครับ
หมุกเราก็ไปใส่ด้วยเนาะ
หมวกกันน็อกก็บ่ได้ใส่ครับใส่แต่หมวกนี่
ก็บ่ได้ขับไวไงจ้ะขับ
ครับ ไม่ได้ประมาณเนาะ
ครับบ่ได้ขับไวอิหยังหรอกครับเพราะว่า
กะ
ไม่ได้ประมาณมาเก็บเป็นอุบัติเหตุเนาะไผกับอยากให้มันเกิดแล้วครับผม
สติมันก็ได้อยู่เพราะเราบ่ได้กินบ่ได้ดื่มหยังนะ
ค่ะ
ผมบ่ได้กินเหล้ากินยา
ก็ถนนไม่เสมอนะคะก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
ครับ ครับ ก็ไม่มีใครอยาก เกิดหรอกครับ
โอ้เกิดขึ้นไวแรงครับคราวเดียวนี่มันน่ะล้ม
ครับแป๊บเดียวครับผม
อืมแป๊บเดียว
ปึ้งลงหัวก็ไปฟาดใส่อันนั้น
เรียนไปเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้ตั้งหลักเนาะ
บ่ครับ แขนก็ไปถลอกกันกับถนน
ก็มี แผลที่เข่านะคะ
ครับ
แต่ที่ขานำ
โอ้ที่ปลาย หัวนิ้วหัวแม่โป้ค่ะ
มือน้อยๆ เดี๋ยวนี้โป้หัวนี่อะไรนี่ นี่ขี้บ่
ครับนิ้วโป้
นิ้วชี้
นิ้วชี้ครับ
นี่ขี้ แล้วก็มือ
ถลอก
หัว
หัวก็เย็บ4เข็มครับ
โอ้
ยิ้มน้ำ
เย็บ 4เข็มครับ
สี่เข็มโอ้
อ๋อ
อันนี้ครับ เลือดในหน้ามัน้
โอ เจ้าของว่าอะไรเป็นยังไงเบิ่งว่าเลือดมาสามเลยติ
เลือดก็สะมาเลยแหละเพราะว่าผม
นึกว่าเจ้าของไม่ได้เป็นหยังนะ
ก็เออ
โอ้ดีนะ
ครับ
ไหนดู
โอ้นี่ครับรูปเพิ่นครับนี่ FC ครับเบิ่งรูปเพิ่น
ผมก็เลยถ่ายเบิ่งว่ามันเป็นหยังแรงบ่ซั้นดอก
โอ
โอ้ครับ
้ ดูค่ะควาญเต้ยนะคะไม่รู้ว่าตัวเองมีแผลนะคะ
ครับผมนึกว่าได้เป็นไรขี่มาถึงบ้านซื้อเลยนะครับผม
ก็คิดได้ว่า
พอมาถึงบ้านก็ควานเทนพาไปหา
มาถึงบ้านนะคะ
ครับว่าเป็นแรง
หมอนะครับ โอ้เมนเท่าสวนอยู่หันว่าทิศ
ฮะ
เท่าสวนอยู่มองสะพานลอยนะไหม
เอ อเห็นหน้าอยู่
สะพานควม
หน้าเขาโค้งมาพอดี
เขาว่า
เอาเอา
รถทิศเตยและรถทิศเทนนี่
เห็นเนาะ
ไปใส่เนาะเฮา
หน้าเขาโค้งมาพอดีนะว่าจะใส่แต่เช้าแท้
เห็นอยู่
เอาเอา
เห็นไปว่าสมุทรสาครน่ะ
เออได้
เอา
เอา
แล้ว
เอา
รถทิศเทนตัวนี้ว่ะ
ครับ ได้แล้ว
เจอกันอยู่ค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าควาน
ไม่รู้ครับไม่รู้ว่าผมก็ไป นาครับผมไปนาเมื่อเช้าครับผม
ครับ
โอ้ควานเลนไปนาค่ะก็เจออยู่
ครับตอนขากลับมาครับผม ขากลับมาเห็นรถควานเทนอยู่ผมบอกเอ๊ะรถควานเทนตัวนี้ป้ายสมุทรสาคร คุ้นๆว่ะ รถควานเทนแน่นอนเลยก็ไม่รู้เนาะ ก็มาถึงบ้านเห็นควานเล็กลงคลิปนะครับว่าควานเต้ย อะไรสมบัติเหตุครับผม
ครับก็บ่ได้บอกลูกพี่ดอกว่าสิไปทำแผลว่าสิบ่ให้ผู้ใดรู้นะว่ามันบ่ได้
บอก
<laughs> ว่าแต่ว่าได้เจ็บแห้ง
กินหยังแรง เออว่าสิเช็ดเลือดเช็ดหยังออกก็สิมาทำตามปกตินะ
โอ้ ก็สิพูดได้เฮ็ดปิดผ่าขาวๆเขาก็ฮู้คือเขาตัวเนาะ
โอ้ก็
บ่ตอนแรกมัน่บ่ทันได้มีจั่งซี้แล้วนะ
ไม นึกว่าไม่ได้เป็น
โอ้ท่านนี้
เออคิดว่ามันสิถลอก
โอ
ไม่ได้มีแผ้ล
ซื่อๆ
น้อย
เยอะ
เออ
อันนี้ปิดมาอยู่
ก็เลย
<laughs> ปิดไม่อยู่ค่ะปิดไม่อยู่ ก็ว่าจะมา
เขาบ่อยากให้ผู้ใดรู้นะครับว่า
ยังไม่รู้
ทำงานตามปกตินะคะ
ขี่รถล้มรถหยังนะครับ
ความลับไม่มีในโลกนะครับ
แต่ว่า
FC ความลับมีในโลกนะครับผม
ปิดไม่อยู่
อันนี้มันเป็น
บอกอย่างนี้
คิ้วมันแตกแรงนะครับก็เลยไปหาหมอ
หมอกับยิบสีเข้มหมดเลย
ครับหมอเพิ่นก็เย็บให้4 เข็ม
เอ็นซินเนี่ยบ่ใจายเอ็นซิน
แต่ที่นั่นเพราะว่าเพิ่น แตกบ่ได้แตกทั้งเวทีครับ
โอ้แต่เขาในวงลัดยาเขารับผิดชอบดิ
แตกนอกแตกนอก
โอ้ค่ะมีค่ะ
อันนี้เขาใจเองดิ
ใช่ ว่าสิไปเสริมดังมันเอาดังว่าสิเอาดังไถ มันไปถึงในคิว
โอ้ ควาญเต้ยนะคะ
ครับเรียนมุกครับผม
ครับ
ยังมี
มุกตลกขำๆแก้เครียดไป FC ครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็มาเยี่ยมควานเต้
ก็
ครับจะได้ก็ขอบคุณนาเรนด้วยครับกับไอ้
ยครับได้เห็นข่าวครับผม ครับขอหายเร็ว
ค่ะ
นาเรนเนาะครับเนาะครับที่มาเยี่ยมมาหยังเนาะครับเนาะ
เด้อครับควานเต้ยเอ้ย
จ้ะขอ
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ให้หายเร็วๆนะคะ
ครับก็ตอนที่แม่บ้านไม่สบายนะครับ
ครับผม
ที่ ไม่สบายตอนไปเหตุงานที่วัดอะไรเนาะ
ใช่ค่ะที่บ้าน
ไอ้พลบุนะครับ ก็ได้ควานเต้ยนะครับส่งแม่บ้านไปหาหมอที่อำเภอ
อำเภอพะยาค่ะควานเต้ย
พยัคฆภูมิวิสัยนะครับผมที่ไม่สบายตอนนั้นเนาะควานเต้ยเนาะ
ครับผม
ครับ
เป็น
ครับ
ใจดีมากๆเลยนะคะได้ยินว่าแม่ควานไม่สบายนี้
ครับ พาไปหาหมอเลยครับผม
ไป ค่ะรีบพาไปหาหมอเลยนะคะ
แต่ก่อนว่าจะให้มาส่งที่บ้านควานเต้ยพาไปส่งจัดการให้เรียบร้อยหมดเลยครับ
ครับ
บอกว่าพา
ครับ
มาที่บ้านก่อนแต่ควานเต้ยไม่ยอมนะคะพาไปที่
ครับ ครับ หาหมอเลยครับตอนนั้น
คลินิกเลยค่ะไปหาหมอเลยค่ะก็ต้องขอบคุณควานเต้ยมากๆนะคะ
ครับ
บ่เคยขี่รถล้มรถหยังเที่ยบ่เคยหยิบบ่เคยหยังเลย
อ๋อ ครั้งแรกบ่นี่
ครับเคยครั้งแรกเลยครับ
โอ
บ่คิดว่ามันสิเกิ้ดกับเจ้าของซ้ำนะ
ครับครับแต่ว่าคนนี้
ก็ อยู่ๆก็ล้มเนาะ
อันนี้อยู่นี่แต่ว่าคนนี้ขี่รถอย่างดีเลยนี่บ่ค่อยประมาทได้ดีเนาะกำลังเป็นเนาะ
ครับ บ่เพราะมันขับแรงบ่ได้นะอย่างใดมันก็สิบิดได้อยู่ประมาณ50-60นะครับ
อ๋อ อืม
มันบ่ค่อยดีนะครับบ่เคยขี่แรงรถแรงนะครับ
อืม
แล้วก็
อืม
ก็สิว่า
ไม่เคยขับรถเร็วด้วยค่ะ
ไม่เคยประมาทไม่เคยประมาทแต่ว่ามันก็เป็นอุบัติเหตุเนาะ
ครับ
อุบัติเหตุที่ว่าไม่อยากให้เกิดมันก็แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ FC ครับผม ตอนนี้ก็ เก็บขี้สร้างยังไงบ่เฮ็ดงานไหนบ่
ได้ครับได้ครับ
ได้อยู่ติพอ
ได้ครับ
ก็
เฮ็ดงานอะไร
คิดว่าตัวเองไม่เป็นไรว่าจะมาทำงานพอดี
มาเฮ็ดงานครับห่อข้าวอยู่นี่ครับปิดไฟแล้วเนาะ
อืม
ก็ขึ้นไปว่าโทรให้ทิเทนเอาสำลีมาข้อยเช็ดเลือดออกในทิศว่า
เออ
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 ข้อยล้มว่าซั่นเนาะ
รถล้ม
ครับว่ารถล้มซื่อๆก็ว่าสิเช็ดแล้วก็สิมาเฮ็ดงานธรรมดาปกตินะครับ
จ้ะ
อืม
เจ้าของ
โอ้เฉพาะยามเช้าเห็นแต่ควันเล็กเพิ่นเก็บขี้สร้างแหมยามเช้าเฮามาโอ้
แม่นครับ
เขาหายไปไสเนาะเห็นแต่คนเล็กกับเมียเพิ่นเก็บขี้สร้างสองคนเนาะ
ก็เลยว่าอันนี้
เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ไปนั่งท่าหมอเพิ่นว่าเพิ่นเปิด9โมง9โมงย้านเลือดมันแห้งนะย้านหมอทางพู้นเพิ่นว่ามัน
อ๋อที่
ไปปล่อยหยังไว้โดนแท้จั่งซี้นะ
แล้วสิเย็บบ่อันนี้แม่นบ่จ๊ะ
ครับเพิ่นสิเย็บแบบบ่อันนี้ก็เลยฟ้าวไป
เฮ้ยเห็นคลิปเมาที่เตยขี่รถล้มว่าโอ้ยเห็นโดดเห็นคลิปที่เขาไล่ สดอยู่เนาะแม่เนาะ
ครับลูกพี่เพิ่นก็มาเบิ่งมาหยัง
โอ้จังฮู้ตัว ว่าโอ้ควันเตยขี่รถล้มก็เลย มาถามข่าวกันเนาะ
ครับ บ่คิดว่าสิเกิดขึ้นกับเจ้าของ
อืมมันธรรมดาแหละอุบัติเหตุเนาะ
โอ๊ยไวไว
ค่ะ
ใครก็บ่อยากให้เป็นดอก ว่าเขาว่าเฮาคือกันนั่นแหละ
นี่ก็อุบัติเหตุอยู่ๆก็เกิดขึ้นได้นะคะ
ครับผม
เคยเห็นแต่เขาเป็นแล้วไปหยอกไปเว้าหยอกเขาอะโอ้ยโอ้ย
อืม พ่อเจ้าของมันดีบัดนี้
<laughs>
เออ
ดีตัวเป็นหยังแฮงส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้ว
ผมก็ว่าดีแล้วนะแข้งขาบ่หักเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
เออ
อันแข้งขาหักแล้วโอ้ยตายเลย
โอ้ยากอีกสร้างก็
จ้ะ
ทอสร้างอีกนี่
ยากครับไปไสมาไสมันยากเนาะครับ
อืม
มันเป็นนำแข้งนำขานะครับ อันนี้เจ้าของ
ยากอยู่แล้วเจ้าของก็มีสร้างมีหยังนำเนาะมันก็ยากนำนี่
แม่นครับเป็นนำอันนี้ ไผไปก็ถือว่า
อืมอันนี้มันก็ถือมาฟาดเคราะห์ไป
จ้ะ
แม่นครับถือว่าดวงเจ้าของมันบ่ดีก็มี
อ่า นี่เทปความสะอาดแล้วหรือเปล่านี่
สารแล้วเหรอครับเลยได้ยุ่งยามยำเล่น
อ๋อ ความสะอาดเสร็จแล้วครับผม FC ตอนนี้โล่งนะครับ
เสร็จแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ หายืนกินอย่างเดียวด้วย FC ครับผมนะ ยกย้ายยกย้ายใส่โคกโลกกินหยาอย่างเดียวเลยครับนะ บรรยากาศยามแลงครับผม
แล้วก็พี่แซมค่ะ
ควันเส้นเพชรยังน้อยอยู่คือฮะ
เส้นตัดหญ้าเอาไป
ตัดอ้อยวะ
ลงร่องครับไปปลูก
ฮะตัดยางบ่ทันเต็มดิ
นั่งอย่าง
โอ้ปลูกยาของพ่นนะ
ครับของเพิ่นเลย
มองทางโค้งนะ
ครับครับ
อ้าว ตาธงชัยไปไหนแล้ว
กระทงชัยเห็นตอนเล็กเยี่ยวไป
ออกยัง
อาบน้ำออกเดินกำลังกายครับผมตอนเย็นครับ
อ๋อ
ก็เหลืออยู่กี่เชือกนี่เหลืออยู่
หกครับ
6 เชือกนะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็
มาเยี่ยมควานเต้ยนะคะ
มาเยี่ยมควานเต้ยนะครับผมมาให้กำลังใจนะครับก็ขอให้หายเร็วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับผมรับชมกันพอสมควรนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามในช่องพลายถึงแล้วก็ช่องพลายเลยครับผม
ใครบุญส่งน้องธันวาครับ
ครับพลายบุญส่งน้องธันวาด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณน้าทั้งสองนะครับผมครับ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เช่นกันค่ะ